สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาชม รอบๆถนน เส้นสายร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์จ้า มาพี่น้องไปชมกันเลยจ้า ชมไปจ้าพี่น้อง รอบๆถนนก็เป็น เป็นหญ้าเป็นป่าดงนะ แล้วก็สิมีหมู่บ้านคนนะคะรอบๆข้างจะมีหมู่บ้านคนด้วย มื้อนี้อากาศดีจ้า อากาศดี เย็นสบาย บ่แดดเนาะ เป็นครึ้มๆแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นอากาศฝนเด้อ เออ มันก้อนก้อนเมฆหลายมื้อนี้ มันมีก้อนเมฆเยอะอยู่ ตอนนี้จะถึงบ้านบ้านโปโล บ้านโปโล ก่อนสิฮอดอั่นกะไสเนาะ ก่อนจะฮอดกะไสเด้อกมลาไสยอำเภอกมลาไสยเฮานี่ล่ะจ้ะ จะเป็นบ้านโปโล แต่ว่าตอนนี้อั่นยายบรรตั้งหน้าไปทางอั่น ขึ้นมาบ้านบ่อเนาะ จะไปสี่แยกบ้านบ่อ สี่แยกบ้านบ่อก็จะเลี้ยวซ้ายจะกลับบ้าน อาจสิบ่ได้ไปฮอดร้อยเอ็ดเนาะจ้าเพราะว่า อั่นถ้าไปฮอดบ้านบ่อแล้วเราตรงไปเลยเราก็จะเป็นร้อยเอ็ดเนาะตรงไป แต่ว่าเราไปฮอดสี่แยกบ้านบ่อนี่เราก็จะเลี้ยวซ้าย ก็สิไปอั่น เลี้ยวซ้ายก็จะไปบ้านหนองตูบบ้านขอนพอกบ้านโคกลาบบ้านโนนที่ไหนไปที่บ้านดอนหวาย ก็จะลงตรงนั้นนะคะ ท่านผู้ชม อันบ่มีแนวสิอันลงให้เบิ่งดอกมื้อนี้ก็เลยลงเส้นทางให้ดู ชมเพลินๆไปเด้อจ้าเด้อทุกคน รอบๆก็จะประมาณนี้ ตอนนี้รถบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้บ่ค่อยบ่ค่อยมีรถ เออรถไม่เยอะ ถนนว่างอยู่ รถก็บ่ค่อยอั่น จั่งใดบางมื้อนี่รถสิอั่น รถสิต่อก้นกันพู้นเด้อบางมื้อแต่ว่าเที่ยวนี้คือจั่งสิห่างห่างเนาะโดนโดนจั่งสิเห็นรถเนาะ โดนโดนจั่งสิเห็นรถคันหนึ่ง อืมเป็นระยะระยะอยู่ รถมาต่อก้นกันปานใด ขี่รถ ขี่รถเล่นลมเออ อากาศดีดีพี่น้องจ๋า ตอนนี้อากาศดีเย็นดีโอ้นั่นรถมาเยอะแล้วเออยายบรรจะหยุดก่อนเด้อทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าถนนเส้นนี้มันสี่เลนเนาะ ถนนสี่เลนก็เลยกว้างกว้างกว้างก็เลยขี่แบบสบายสบาย ถนนมันกว้าง อืม ก็เลยขี่แบบสบายสบาย ถนนสี่เลนช่วงนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้าอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายบรรนะเด้อทุกคนขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีจ้า